สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ตื่นเช้าๆพี่น้องจ้า มาให้เบิ่งบรรยากาศ หัวฟูแน่เนาะตอนเช้าๆ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องจ้า รอใส่บาตรเนาะจ้า รอใส่บาตรรอพระพระพระกำลังมาพี่น้องจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านจินนี่เนาะตอนเช้าๆ อันนี้อันนี้บ้านจินนี่ หนาวพี่น้องจ้ายามตอนเช้า บรรยากาศ หนาวหนาวรอใส่บาตรใส่บาตรนำกันเด้อพี่น้องจ้าทำบุญนำกันจ้า จินนี่ก็เฮ็ดเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะพี่น้องจ้าใส่บาตรทุกเช้าตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเฮ็ด กินเฮ็ดทานเนาะพี่น้องจ้าเฮ็ดไปกินไปทานไปนำเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ ปู่กำลังมา พระกำลังมาพี่น้องจ้าพู้น ไกลไกลไกลๆพู้นพี่น้อง กำลังมาแล้วจ้า รอใส่บาตรบรรยากาศดีอยู่ยามมื้อเช้าจ้าพี่น้อง หนาวหนาว หนาวหนาวเย็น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 หนาวหนาวเนาะพี่น้องจ้า จินนี่ก็เตรียมแล้วเตรียมของใส่บาตรแล้วพี่น้อง หน้าสดมากเลย เตรียมของใส่บาตร เห็นกันไหม สาธุสาธุนำกันเด้อจ้า จินนี่ใส่บาตรทุกมื้อตอนเช้าเนาะพี่น้องจ้า มาทำบุญนำกันเด้อจ้า ใส่บาตรกะใส่แมสนำพี่น้องจ้า ปู่กำลังมาแล้ว ทำบุญด้วยกันนะคะ หนาวพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็หนาว อุณหภูมิอยู่ประมาณสิบเจ็ดองศาเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ พระกำลังมาแล้วพี่น้องจ้าใกล้แล้วใกล้แล้ว
จัตตาโรธัมมาวัฏันติ
ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
วันโนสุขัง ภาลังยัญญโกทักขิณา
ทักขินาทินาสังกมิโสปฏิทิตาติกรตังหิตายัสสะทานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานาโพชาจักตาอุลาลัง
สุปฏิทิตาติกรตังอิตายสาธานาโส สยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานาโภจา อุลาราภารัญจปิโกนะมาโน
นัมมานุปฏินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปกันติ
ตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปะกันติ
เสร็จแล้วจ้า ใส่บาตรแล้วแล้วเนาะพี่น้องจ้า ก็สิเอาน้ำหยาด เอาน้ำหยาดไปเทใส่ต้นไม้เนาะจ้า ทำบุญนำกันเด้อจ้า อธิษฐานไปพร้อมกันเด้อพี่น้องจ้า จินนี่กรวดน้ำเด้อ แล้วจ้า สาธุ เสร็จภารกิจตอนเช้าแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวจินนี่ให้เบิ่งบรรยากาศใหม่เนาะ เป็นตาอยู่บ่บ้านจินนี่ หมู่บ้านจินนี่ เป็นหมู่บ้านน้อยๆพี่น้องจ้า มีร้อยกว่าหลังคาเรือนเนาะ จินนี่ก็ใส่บาตรเสร็จแล้วพี่น้องจ้า พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นทางพู้นพี่น้องจ้า ทิศตะวันออกเนาะ แสงแดดอ่อนๆกำลังจะมาให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านขายน้ำปั่นจินนี่เนาะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ใส่บาตรตอนเช้า เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า เป็นกิจวัตรประจำวันตอนเช้าของจินนี่เนาะจ้า ใส่บาตรตื่นแต่เช้านึ่งข้าวเป่าไฟเตรียมกับข้าวกับน้ำใส่บาตรทุกมื้อจ้า โอเค มื้อนี้ก็พา เอฟ ซี พาเพื่อนๆทุกคนทำบุญนำกันเนาะจ้า ใส่บาตร มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อจ้า เอาคลิปใส่บาตรทำบุญมาฝากกันเนาะจ้า ทำบุญนำกันสาธุนำกันเนาะพี่น้องจ้า จินนี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้จ้า บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า